ไปดูในเรื่องของการเดินทางนะคะ ซึ่งทางด้านศูนย์ดำรงธรรมจันทบุรีค่ะ เขาให้บริการชั่วคราวออกหนังสือรับรองความจำเป็นในการเดินทางออกนอกพื้นที่จังหวัด ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดค่ะ ที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดจันทบุรีนะคะ ประชาชนที่มีความจำเป็นที่จะต้องเดินทางไปต่างจังหวัดนะคะ มาใช้บริการกันจำนวนมากเลยทีเดียวค่ะ เพื่อที่จะมายื่นเอกสารและแสดงเหตุผลความจำเป็นในการขอรับหนังสือรับรองความจำเป็นในการเดินทางออกนอกพื้นที่ซึ่งการที่จะเดินทางเข้าจังหวัดอื่นนะคะ ถือว่าเป็นอำนาจของจุดคัดกรองแต่ละจังหวัดปลายทาง ทางนี้ก็ได้มีการแนะนำผู้ที่มาขอรับหนังสือรับรองเดินทางออกนอกจังหวัดจันทบุรีไปยังจังหวัดอื่นนะคะ ว่าจะต้องระบุเหตุผลความจำเป็น ทุกคนนั้นต้องมีการติดตั้งแอปพลิเคชัน ไม่ว่าจะเป็นหมอชนะไทยชนะนะคะ เพื่อที่จะติดตามไทม์ไลน์หรือว่าพื้นที่ที่คุณผู้ชมได้เข้าไปนะคะผู้ที่มีความจำเป็นจะต้องเดินทางไปต่างจังหวัดนั้นก็สามารถที่จะขอรับหนังสือรับรองได้ที่นายอำเภอ
ครับ
หรือเจ้าหน้าที่ควบคุมโรคตามที่นายอำเภอนั้นได้มอบหมาย ส่วนผู้ที่จะเดินทางเพื่อไปปฏิบัติหน้าที่ก็ขอเอกสารรับรองการปฏิบัติหน้าที่จากหัวหน้าหน่วยงาน หรือว่าถ้าเป็นเอกชนนะคะ ก็ไปขอได้ที่นายจ้างเจ้าของบริษัท หรือว่าเจ้าของสถานประกอบการขณะที่บรรยากาศนะคะ ด่านตรวจป้องกันแพร่เชื้อทั้ง สาม จุดหลักระหว่างเมืองของจังหวัดจันทบุรีนั้นนะคะ จะเห็นได้ว่านะคะ มีปริมาณรถสัญจรเข้าออกเนี่ยลดน้อยลงไปกว่าร้อยละหกสิบนะคะ หลังจากที่พื้นที่จังหวัดจันทบุรีนั้นเป็นพื้นที่สีแดงพื้นที่ควบคุมสูงสุดถือว่าได้ผลเลยทีเดียว และจะต้องมีหนังสือรับรองความจำเป็นในการเดินทางนะคะ นี่คือเป้าหมายสำคัญของการออกมาตรการนี้ออกมาก็ไม่ต่างกันกับที่จังหวัดตราดค่ะคุณผู้ชมคะ ได้มีการตั้งจุดให้บริการในการรับคำร้องเพื่อขอใบอนุญาตเดินทางกับประชาชนที่มีภูมิลำเนาอยู่ในพื้นที่อำเภอเมืองตราด โดยประชาชนจำนวนมากค่ะ ก็มารับบริการ ซึ่งก็สามารถยื่นคำร้องได้ สาม ที่ด้วยกันนะคะ คือที่หอประชุมอำเภอเมืองตราดนะคะ ที่ทำการกำนันผู้ใหญ่บ้านในทุกพื้นที่ และที่ทำการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่งในอำเภอเมืองตราด ซึ่งก็จะเปิดบริการทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ ส่วนหลักฐานที่จะต้องเตรียมมาประกอบคำร้องขอในการเดินทางนั้นก็มีบัตรประจำตัวประชาชน หรือว่าบัตรอื่นที่มีเลขประจำตัว สิบสาม หลักที่ทางราชการออกให้ และหลักฐานประกอบอื่นๆอย่างเช่นใบนัดแพทย์ ใบรับรองแพทย์ หรือว่าใบประกอบกิจการที่เป็นประโยชน์ต่อการพิจารณาออกใบอนุญาตของเจ้าหน้าที่ทีนี้ขั้นตอนในการดำเนินการนั้นนะคะ ก็คือการกรอกเอกสารในใบคำร้อง ซึ่งก็จะมีเจ้าหน้าที่ช่วยให้คำแนะนำเพื่อขอใบอนุญาตที่จะเดินทาง ทางนี้อำเภอเมืองตราดนะคะ ก็แนะนำว่าประชาชนที่ประสงค์จะเดินทางข้ามจังหวัดนะคะ ขอให้มีความจำเป็นจริงๆเท่านั้นค่ะ
อืมครับอ่า